นี่ครับ เอียบ ทีเด็ดเลย เด็ดเลย เอียบใหญ่เลยนี่ ทีเด็ด ทีเด็ด ทีเด็ดครับ ทีเด็ด ย่างหนูแม่นบ่อาจารย์
ย่างหนูครับมื้อนี้ครับ
ทีเด็ดเลย
ย่างหนูครับ
ย่างหนู อ่อมหนูครับ
ย่างหนู อ่อมหนู
เธอได้จักตัว
มื้อนี้มีแต่มีหนูหนูครับ
มื้อนี้ได้สองอยู่ครับ
นี่สองก่อนเนาะ รอบแรกเฮาเนาะ
2 คะแนน
รอบแรก รอบแรก
รอบแรก 2 คะแนน สุดยอด
หากินบ่ได้อีกแล้วครับ ชาตินี้บ่มีครับ ชาติหน้าจวดอย่างเดียว
ทีเด็ดเลย เธอ เข้ากับบรรยากาศ บรรยากาศย่องแย่ง <laughs> ทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลย
บ่มีดอกครับ มีแต่ดาว ดึงลงมาเบิดแล้ว
<laughs> เอ้ย
เชฟเหลิมครับ
เชฟเหลิม เชฟเหลิม เชฟกองทัพบกครับ
กองทัพบกครับ ทัพไปทั่วครับ
กองทัพบก เชฟกองทัพบกเฮา หนูมันบ่ล่ะน้องหล้า
มันครับ
ทีเด็ดเลยแม่นบ่
บักมันหยาบ
ๆ โอ้ ไฟกะว่าเตาแก๊สตัวนี้
คักกว่าแก๊สครับ ว่าแม่นผักบุ้งไฟแดงครับตอนนี้
น้ำหยอดแล้วน้องหล้าเอ้ย
ถังดับเพลิงบ่ได้เอามาเด้อครับ
หม้อไปแล้วครึ่งนึง
เอ้ย สุดยอด
ระวังมันหลุนะครับ
มีย่าง มี
ย่าง
อ่อมครับ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จักอยู่ไสเขา
โอบไปอยู่ครับ
โอ้โห โอบไปอยู่ในรถ ชัดเจน
แจ๋ว
กินข้าวป่ามื้อนี้ เอ้ย
อยู่ไฮ่อยู่นาเก่า
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะครับ เข้าบ้านบ่ได้ครับ เปลืองไฟ
มีแต่รายจ่ายครับ
เข้าบ้านมีแต่รายจ่ายครับ
อยู่นี่จ่ายกว่าเก่าอีกบัดนี้
อยู่นี่แฮงเงิน เข้าบ้านเปลืองไฟ อยู่นี่เปลืองเหล้า ก็ว่ากันไป
ผ่อนแก๊สเด้อ ผ่อนแก๊ส ผ่อนแก๊ส
ผ่อนบ่ได้ โอ้ ไม้ไผ่ไหม้
คัก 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 ยังวะ
เอ้ย
ทีเด็ด ทีเด็ด สุกแล้วทีเด็ดนะ โสภาบ่บัดนี้ โสภาบ่บัดนี้ เฮ้ย โพดโพโมกเตียง โอ้ หนูก็ปิ้งสุกแล้วเด้อบัดนี้ เด็ดบ่เด็ดก็เบิ่งเอาโลดเด้อบัดทีนี้
เดี๋ยวไฟแฟลชกล้องก่อน
เฮ้ย อิหยังอันนี้ ยาดอง ยาดองก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย พอกินข้าวแซ่บ คักหลาย เอา แกะ แกะ แกะบัดทีนี้ เอ้ย มันคือโสภาคักแท้ อยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เด็ด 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 โพดโพ เนี่ย
ครับ